I was yours, you were mine. But it's time.
I'm fire away, that's my life to silent get let's see, but you walk and how can fantasy many no get how B B C I stay in your wanna and young ทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในรายการวันนี้เราก็จะมารีวิว Concert ตามเคยตามหน้าปกคลิปแน่นะนับเคย วันนี้ทุกคนคิดว่าเราจะมา รีวิว Concert อะไรอะไรอะไรลองทายสิลองทาย
ไม่รู้นะบอกเมลอน
try
ความ แคลอรี่เยอะที่สุด
ใครทาย try จากหน้าปกใครทายถูก
ทุเรียน 150 เท่ากับมะม่วงสุก150
เฉล ย เป็น
แต่เมลอน250
เดี๋ยวเฉลยนะครับผม
ที่ซื้อมา
เดี๋ยวจะเฉลยเมื่อเราใส่ ID เสร็จนะครับผม ID นี้ยังไม่เคยไปดูเลยนะครับผม ทุกคนสามารถใส่ตามได้นะครับผม และถ้าใครใส่มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมให้ทุกคนกดให้ทุกคนทำตามเรานะครับผม ทำตามเรานะครับผม ให้กดไปตรง prop แล้วก็ให้กดตรงไปตรงที่ save นะ แล้วก็ให้ save นะครับผมแล้วก็เขียนชื่ออะไรก็ได้นะ นี่คือชื่อของเวทีของ ศิลปินนะคะของใครทายถูกบ้าง ทายถูกบ้าง ถ้าเราใส่ ID ที่2เสร็จแล้วเราจะบอกเลยนะคะผมว่าวงที่เราจะมา ทัวร์ก็คือวง
เมลอนเขียวนะ
รอรหัสกันจ้ะ
มันเมลอนหรือแตงไทยอ่ะ
ว่าเจอไม่สามารถบอกอ่ะฉันได้หรอถ้าฉันใส่รหัสไม่เสร็จ เสร็จแล้วนะคะผม
มันจะมีแตงไทยแคนตาลูปคล้ายๆกันอ่ะ
วงที่เราใส่
แคนตาลูปก็สีส้ม
มาก็คือ เต้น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 หัวหูหัวหู ไอนั่นเองนะคะผม เอดูไม่มีใครดีใจเลย โอเค เราก็ทำการเข้าไปสำรวจกันตามเคยนะคะผมพอเราเข้าประตูมาก็จะมี เหมือนกับว่าเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นเวทีเลยนะคะผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงเวทีกันนะครับผมโอ้ my god คนเวที <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นผู้ชมอันตรงนั้นเราขอใส่อันนั้นเพนไลท์อ่ะเพนไลท์อ่ะ ดังแตงต้องแตงต้องแตงนะคะผม <laughs> ประมาณนี้ นะคะ คือเราสามารถแบบต้องแต่งได้นะคะผม แล้วเราก็จะเดินไปตรงขึ้นเวทีนะมันเหมือนกับว่ามันจะมีคือว่าเหมือนจะมีแบบ ที่รอเวลาเราจะขึ้นโชว์อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ แล้วขอสำรวจก่อน <laughs> นะครับผม ส่วนใครที่อยากไปเดี๋ยวเราจะทิ้ง Credit คลิปวิดีโอ ให้นะครับ มาจากช่องเดียวกันที่เขาสร้าง ของนิวกินเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสมมุติว่าเราจะเป็น <laughs> วันนี้เราก็จะสมมุติว่าเราเป็นลิสก็แล้วกันนะคะผม ลิสจัง โอเคเดี๋ยวเราจะลองเปรียบปรับเป็นตอนกลางคืนดูนะคะผมว่ามันจะเป็นยังไง เอาสัก2 ทุ่มก็แล้วกันนะมันก็มืดละ ประมาณนี้นะคะผมก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะคะผม สวยอยู่ มากๆเลยนะคะผม เดี๋ยวขอลองแบบเต้นโชว์ตรงนี้หน่อยสิ ตรงสีเหลืองๆนะครับผม มันสวยมากๆเลย ลองดู ขอหาท่าเต้นก่อนนะแค่ผม อันเซเซเซโม It's so bad, it's good น้ำตาสิงเกเซ เอาล่ะทุกคน สำหรับใครที่ดูมาถึงจุดนี้ ต้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปก่อนใครกันนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.